อ๋อน้องมากับคุณตาค่ะพี่ ใช่น้องมากับคุณตาแล้วพอดีว่าคุณตาเขามาทำกรอบพระค่ะ น้องก็เลยรอเพราะว่าทำกรอบพระต้องรอมันสองชั่วโมง
อืม
ใช่พอพอคุณตาไปนั่งรอตรงเก้าอี้นวดน้องก็แอบแอบมามาซื้อมาเดินดูที่แรกน้องเดินดูก่อนน้องไม่กล้าถาม ใช่
แล้วตัดสินใจถามตอนไหนหรือว่าเราเข้าไปทักหรือ
อ่าน้องน้องกำเงินมาก่อนค่ะพี่มาวางลงที่ตู้เนี้ยแล้วน้องก็บอกว่าพี่ครับช่วยผมนับหน่อยอ่าช่วยผมนับหน่อยว่าแบบมีเท่าไหร่ก็เลยนับได้ประมาณพันสองพันสองร้อยสิบบาท ใช่
เป็นแบงค์อะไรบ้าง
น้อง มีแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าร้อยเงี้ยค่ะ ใช่แล้วน้องน้องก็เลยบอกว่าผมซื้ออะไรได้บ้างครับในร้านพี่อะไรเงี้ยน้องก็เดินถามถามทุกอันเลย ใช่ก็ ตัวนั้นตัวนี้แต่น้องก็ชี้ใส่น้องก็คงจะอยากให้คุณแม่ใส่ชิ้นใหญ่ๆ
อืม
ใช่แล้วทีนี้หนูหนูก็เลยจับโทรศัพท์หนูก็บอกว่าเฮ้ยน่ารักจัง
อืม
หนูก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายค่ะ ใช่
แล้วแล้วตอนที่ น้องน้องพอน้องเขาถามแล้วแล้วเราทำยังไงต่อคะ
อ่าเนาะหนูก็แนะนำค่ะตอนนั้นเป็นเป็นช่วงที่ว่างพอดี น้องอ่าหนูก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวมีแหวนตัวนี้ค่ะที่ที่น้ำหนักน้อยแล้วก็จริงๆจริงๆจะจะราคาสูงกว่านั้นอยู่แต่หนูก็เลยแบบอ่าอยากให้น้องเห็นเอ็นดูน้องอะไรประมาณนี้ก็เลยลดให้พันถ้วน ใช่แล้วก็ให้น้อง
ปกติถ้าเป็น ศูนย์จุดสี่ กรัมนี่ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่
ศูนย์จุดสี่กรัมจะเริ่มต้นที่ พันสามร้อยถึงพันห้าร้อยอะไรประมาณมันมันขึ้นอยู่กับลายอะพี่
อืม
ใช่ศูนย์จุดสี่กรัมกับศูนย์จุดหกนี่จะเท่าๆกันเลยน้ำหนักไม่ต่างกันแต่กำเนิดเท่ากัน ใช่
แล้วแล้วเราเราได้เอามาเลือกไหมคะกี่วง
อ่าเอาเอามาให้เลือกประมาณสามวงที่น้องชี้ ประมาณสามวงเพราะว่ามันจะมีพวกออยพวกอะไรด้วย ใช่ น้องก็ดูแต่น้องชอบวงนั้นน้องก็เลยบอกเอาอันนี้นะครับอะไรเงี้ย
แล้วขนาดนิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องแบบได้ลองได้อะไร
น้องน้องไม่ได้เลือกค่ะน้องไม่ได้เลือกไซส์มาน้องน้องไม่รู้ว่าแม่ใส่ไซส์อะไร
แต่ถ้ามาเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะทางทางร้านมีประกันค่ะพี่ให้เปลี่ยนฟรีภายในสามวันค่ะ
เห็นพอคนลงพอลงโพสต์ใน TikTok แล้วอะค่ะมีคน
อ่ารู้สึกยังไงหนูหนูก็ตกใจอยู่ค่ะพี่เพราะปกปกติอะหนูจะเป็นคนชอบถ่ายลูกค้าลงอยู่แล้ว
อืม
ใช่มีอาจารย์ตักมีคนนั้นคนนี้มาซื้ออย่างเงี้ยหนูก็จะขออนุญาตลูกค้าแบบบางคนให้อนุญาตเงี้ยค่ะหนูก็ถ่ายลงใช่มันมันจะเป็น moment ที่น่ารักเวลาลูกค้ามาเลือกซื้อทอง
อืม
ใช่
เห็นเห็นว่ามีแม่น้องโทรมาหาด้วยใช่ไหมคะหลังจากที่
อ่าใช่ค่ะเมื่อเช้า
คุยกันยังไงบ้างคะ
น้องก็คุณแม่ก็ถามว่าใช่ร้านทองไหมแบบหนูก็บอกว่าอ่าแม่ก็ถามว่าเป็นไปยังไงมายังไงทำไมแบบลูกถึงได้ไปซื้อ
อืม
ใช่ถึงได้ไปซื้อตัวนี้ให้หนูก็บอกว่าก็น้องมาคุณตาเมื่อวานค่ะแต่คุณตาก็ไม่รู้
อืม
คุณตาก็ไม่รู้ว่าน้องซื้ออย่างเงี้ยค่ะใช่ คุณอ่าหนูเลยแม่ก็เลยบอกว่าน้องอ่ะปกติก็ซื้อแบบนี้ประจำอย่างไปตลาดไปอะไรเงี้ยค่ะไปตลาดกับคุณตาก็จะซื้อขนมเบื้องซื้อขนมอะไรเงี้ยมาให้แม่ ใช่ หนูก็เลยถามว่ามีมีคนคอมเมนต์มาถามว่าน้องเก็บเงินนานไหมแม่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอ่า น้องไปบ้านย่าบ้านคุณย่าประมาณวันสองวันที่แล้วแล้วทีนี้ผู้ใหญ่เขาให้เงินแบบต่างจังหวัดเราค่ะผู้ใหญ่ให้เงินลูกหลานอะไรเงี้ยค่ะน้องก็เลยเก็บมาแล้วก็เป็นเงินเก็บเขาด้วย ใช่